จิ้มกันเลยตา ขึ้นมันตึงครับพี่น้อง ตัวเดียวปลาแกงส้มปลามิหลังครับ เดี๋ยวค่อยแลว่ามันตึงมันอยู่พันพรือพี่น้อง ค่อยแลนะ มันตึงพันพรือครับ มันเป็นยานพี่น้อง สอง สาม สี่ ไปแล้วพี่น้องเออ พอได้ครับ ว่าได้ปลาไรบังนี่
นี่ก็อยากว่ามาลงแล้ว
มาลงเหรอ
มันครับผม
อะไรเหมือนเลยเลย
อันนี้เลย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 
ฮัน
นี่เลย พวกจีนเขาเอาหนักหนาเลยนี่
อ๋อ นี่ถ้าปลาแกงทำพรือมั่งบังนี่
ปลาแกงคั่วมันได้บ้านเราแหละ
แล้วมันตุบเหมือนไหลบ้านเราไหม
คล้ายๆ
คล้ายๆ นะ
นั่นแหละ
<laughs> จังว่าตุบเหมือนไหลบ้านเราเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ป่านนี้กินแล้วแข็งเลย แรงไม่มีเลย
โอ้ นี่นะ โอ้ หน่วยได้แล้ว
โอ้ มาจากยกใส่มิหลัง
ได้ไหม
ได้ สัก 3 โลได้
พี่น้องเอ้ย มาแลครับ บังบ่าวได้ปลามิหลังจังหวะ
ได้เนี่ยพี่น้อง
นี่ นี่
ได้แล ยกแลที่
พี่น้อง
แล้วเหมือนปลาดุกเลย
มัน แล้วทำพรือกินหรอยนี่
ไอ้นี่เดี๋ยวก็ว่าปลาดุกเลย
มัน มัน มัน
โอ้ ที่แทงเจ็บมัน
ใช่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ไอ้นี่อันตาโตกันบอกไอ้ ว่าหลันก็ไม่ให้ครับ นี่ กับอันนี้ว่ากันนั่น ตัวเดียวพี่หลวงจัดการเหมาหมดเลย
ได้
ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้พี่หลวงจงมาบ้านแหลมพี่น้องเอ้ย มาท่าเรือบ้านแหลมครับ อำเภอกันตัง จังหวัดตรังพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงมาแกงบ้านบังบ่าวพี่น้อง ที่ท่าเรือบ้านแหลม ตัวเดียวตามมาเลยนะครับ หนุกแล้ววันนี้พี่หลวงเอ้ย แกงไอ้หนุกสักที เล่ก็ทำเป็นชิ้นพันพรือครับ อันชิ้นตามันใช่ไหม ไอ้บางเลย ซาวเกลือก่อนพี่น้องเอ้ย มันจะได้ดับความเมือกแล้วก็กลิ่นคาวครับ เอาตา
เอาเรื่องจงตา
โอ้ตามาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยปลามีลังตำเสร็จแล้วครับแล้วก็เรามาแกงกันเลยครับวันนี้ตอดหัวมันตึงกับพี่น้อง นี่พี่หลวงจง ซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาเล่วัตถุดิบของพี่หลวงกับพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงเต็มเครื่องพี่น้องเอ้ยแล้วก็โกรกกับเกยเรียบร้อยแล้วครับ ต้องจ่ายเครื่องมากๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเล่ส้มเน่าของพี่หลวงครับ ส้มเน่าตัวเดียวพี่หลวงก่อยบีบเอาในตาเลยพี่น้องนี่น้ำส้มเน่ากันครับแล้วก็น้ำส้มก้ามกันพี่น้องเกลือแป้งหวานครับ ใส่น้ำเลยครับน้ำกาโรเล่วัตถุดิบกับโรกายปริมาณกับปลาหรือว่าผักที่เราต่อนั่นครับพี่น้องให้ได้ครับเราใส่เต่านี้ก่อน ใส่เครื่องเลยพี่น้อง ใส่หมดเลยพี่น้องก็เครื่องพี่หลวงกาพอดีแล้วครับ เละตา สดเลยพี่น้อง ยกเต้เลยครับ เตะไปเลยครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านแหลมกับหมู่บ้านคนมุสลิมกับพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนไหนนะครับ อีมาเตียวกับอีมาตาเรือบ้านแหลมกับมาเตียวได้พี่น้อง อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ นี่ก็เรารอให้น้ำแกงมันเดือดก่อนพี่น้องตัวเดียวเราก็มาใส่ปักกันครับ โอ้ น้ำแกงเดือดแล้ว พี่น้อง กวนตะกิดกับ เราใช้ปลามีลังกันเลยครับ ปักไว้ใช้ตีลังพี่น้อง เตะไปเลยพี่น้องเอ้ย เละตะครับปลาดุกเล่กันครับ กวนเลยครับ ให้เดือดสักเดียวครับตัวเดียวเราก็มาใช้หัวมันกันครับ เนื้อตึงแล้วพี่น้องตำตายทุกแล้วครับ เรามาใช้หัวมันตึงกันเลยครับ ใส่ไปเลยครับ หัวมันตึงพี่น้อง เราก็เล่กันว่ารสชาติมันปัดปรือครับ กวนเบาๆครับ แล้วก็ รอให้มันเปื่อยพี่น้องเออ เล่ลูกเล็กเด็กอ่อนพี่น้องหนังจมหนังตาจิ้มกันลุยมัดกับ เรายวบยวบกันเลยพี่น้องกันเลยแต่ยืดเล่กันนั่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 น เล่พี่น้องว่ามันเปื่อยแล้วไหมครับ ได้แล้วครับพี่น้องเออ ก็เรามาใส่ส้มมันครับ เราใส่ส้มครับ สมกล้ามเปียกได้หมดเลยพี่น้อง แล้วก็น้ำส้มเน่าครับพี่น้องใส่หมดเลยครับ แล้วก็ใส่เกลือไปเลยพี่น้องเออ ใส่หมดเลยครับไม่ตึงเราก็ใส่เอาตีลังแป้งว่านครับแป้งว่านนี่คาดไม่ได้พี่น้อง เราจิ้มรสชาติเล่ครับว่ามันนี่เปรี้ยวเกินไปไหมครับ ถ้าเปรี้ยวไม่ตึงครับตัวเดียวเราก็บีบน้ำส้มเน่าใส่สักนิดครับ มันได้อ้อมปิ้วส้มเน่ากันครับ ก้าวกันพี่น้องเอ้ย แกงมีลังกับแล้วใส่น้ำส้มเน่า เอ้ยลองจิ้มเล่พี่น้อง เลยตาพี่น้อง วัวปลามีลังกับพี่น้อง มาเลยจิม มาว่า
ไหนไหนที่ลงจง
มา นี่มานั่น
อ๋อไหนที่ลงจง
เอา ตักเอาเองตักเอาเองเอา ลองจิ้มเลยว่าปันปลื้มมั้ง เอาว่าลองเลยครับ จิ้มกันเลยตา โอ้เดี๋ยวตักง่ายตักง่ายครับ ลองเล่ตา
ยบยบเลยพี่น้องเอ้ย
เอาว่าลองเล่ ปัดปลื้มมั้งครับ
ยวบยวบเลย
ยวบยวบนะ จังหวะยวบยวบจังหวะพี่น้องพี่ล่วงหัวมันลาว ป้านนะ
เอาเลย
เราไปกินข้าวว่านะ ไปกันนั้น
นั่นคือหมดเลย โอ้
นั่นหนูสิ